สวัสดีครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือ การชำนะครับ ชำท่อนพันหญ้านะครับ ก็จะมี ท่อนพันหญ้า สองอย่างนะครับ ก็คือนรกจักรพรรดิกับ หญ้าหวานนะครับ ถาดนี้จะเป็นหญ้าหวานนะครับ อันนี้คือหญ้าหวานอิสราเอล ส่วน 1 2 3 4 และ 5 นี้ จะเป็น นรกจักรพรรดินะครับ อันนี้หลังจากชำได้ 1 คืนนะครับ จะเห็นได้ว่า ต้นที่เป็นเขียวๆนะฮะ เขียวๆที่เห็นนี่คือยอดอ่อนนะครับ ยอดอ่อนก็จะขึ้นเร็วนะครับ ขึ้นเร็ว เขาจะ ยอดปลายอ่อนของต้นหญ้านะครับ คือพูดง่ายๆที่ท่อนเล็กๆที่เหลือปลายๆสุดนะฮะ นี่นะครับ อย่างนี้นะครับ นะฮะ ส่วนอย่างนี้ จะเป็น ต้นๆของมันนะครับต้น ท่อนต้นๆเขียวๆนี่คือปลายๆนะครับ จะเห็นว่า ท่านอย่าตำหนิไปว่า ไอ้ท่อนเล็กๆที่เป็นปลายเขียวๆของมันนี่ จะไม่เกิดนะครับ เกิดดีครับ นะฮะ เกิดดีนะครับ ที่เห็นเขียวๆที่โผล่ขึ้นมาเนี่ย อันนี้จะเป็นส่วนของปลายนะครับ ส่วนท่อนอย่างเงี้ยนะครับ ต้นๆนี้ ต้องรอนู่นแหละครับ วันที่3ที่4โน่นถึงจะโผล่ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นที่ เพื่อนๆที่ได้รับ ต้นพันธุ์ปลายท่อนเล็กๆไปนะครับ อย่ากังวล เขาเกิดดีนะครับ เกิดดีนะฮะ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็น หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ จะเห็นว่า หญ้าหวานอิสราเอลเนี่ยส่วนมาก เห็นเขาจะบ่มโดยการใส่ถุงปุ๋ยแล้วรดน้ำเช้าเย็นนะครับ แต่ผมเองเนี่ยบ้านสวนลุงอิดเนี่ยจะ กังวลในเรื่องของเปอร์เซ็นต์การเวลาปลูกนะครับ รอดเนี่ย คือเกิด 100% เนี่ยผมถึงจะ ชอบมานำมาชำน้ำนะครับ เดี๋ยวจะให้เห็นอีกมุมหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็น หญ้านรกจักรพรรดินะครับ อันนี้เพิ่ง คือพูดง่ายๆเลย เพิ่ง นำมาลง มาชำวันนี้เองนะครับ สองถาดนี้นะฮะ ครับวันนี้เพราะฉะนั้น ไอ้ตรง ยอดอ่อนมันจึงไม่ขึ้นเท่าไหร่ แต่เห็นนะ ไอ้ต้นเล็กๆเนี่ยนี่นะครับเกิดดีนะครับนี่คือ ปลายของต้น ท่อนพันธุ์นะครับ ก็ จะเห็นว่า อันนี้ทั้งหมดผมจะลงแปลงใหม่นะครับ1 ไร่นะฮะ1 ไร่ ผมใช้ท่อนพันธุ์ทั้งหมด 1,200 ท่อนนะครับ ไปดูแล้วประมาณ 500-600 หลุมนะฮะเพราะใช้ 1,200 ท่อนนะครับ ผมปลูก หลุมละ2 ท่อนนะครับ ไถและ ไถ2 ครั้งนะครับ ตอนแรกจะให้ใช้โรตารี่ตีก็ เจ้าของรถไถบอกไม่มีผมก็เลยให้ไถ พรวน2 ครั้งเลยนะครับดิน ร่วนซุยดีนะครับ ก็อีก1 ไร่เดี๋ยวจะลง นรกจักรพรรดิเป็นที่ต้องการของลูกค้านะครับ โอ้ นะครับ ก็ลูกค้าสั่งมาเยอะนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้หมดแล้วนะฮะใกล้หมดแล้วเหลือน้อยเต็มทีนะครับ ตอนที่ปลูกช่วงนั้นก็ ผมปลูกไม่เยอะนะครับ ประมาณ ไร่หนึ่งนะฮะ อาจจะไม่ถึงไร่ดีนะครับแต่ว่าผลผลิตเขาเยอะ ก็ให้ลูกค้าไป ถ้านับจริงๆตอนนี้ก็น่าจะได้เกือบ10,000 ท่อนแล้วนะครับ เกือบ10,000 ท่อนแล้ว นะเฉพาะนรกจักรพรรดินะครับ ส่วนหญ้าหวานอิสราเอลเนอะนะฮะก็ จะลงเพิ่มอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ หญ้าหวานอิสราเอลมีแล้ว1 ไร่นะครับตอนนี้ยัง เหลืออยู่นะครับ กะว่าช่วงฝนมาเนี่ย น่าจะ ได้ปล่อยออกไปเยอะนะครับ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่ช่องบ้านสวนลุงอิดนะครับ แล้วก็กริ้งกลางเข้ามากันนะครับ เพื่อสั่งต้นพันธุ์นะครับตอนนี้นรกจักรพรรดิก็เหลือน้อยนะครับ เนี่ยเปแคระก็พอได้บ้างอย่างเหลือน้อยนะครับส่วนหญ้าหวานอิสราเอลนี่มีตลอดทั้งปีนะครับ ก็กริ้งกลางเข้ามาที่เบอร์โทรนะครับ 0812049151 นะครับ อีกเบอร์หนึ่งนะครับ 0643937310 นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ